สวัสดีครับผม ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็นะครับจะมากลึงจานไฟ Mio นะครับผมจานไฟนะครับทุกรุ่นนะครับ สามารถกลึงไล่เบาได้นะครับ ล้างให้มันเงาได้นะครับผมอย่างเช่นนะครับ วันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การกลึงนะครับ วันนี้ลูกค้ามากลึงสองลูกเลย นะครับผมผมก็ได้ทำคลิปไว้ให้ดูเลยนะครับ ผมเพราะว่า มีลูกค้าถามมาเยอะครับว่ากลึงได้หรือเปล่าครับ ว่ากลึงแล้วนะครับ เศษที่มันออกมานะครับ จะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วมันจะติดแท่นไหมแท่นจะเสียหรือเปล่า นะครับ เวลาเลื่อนเวลาอะไรเงี้ย หลายคนก็คิดเยอะนะครับ กลัวแบบว่าไม่กล้ารับกลึงล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ กลัวเศษที่ออกมามันเป็นแม่เหล็กเราจะไปเกาะตามรางตามหัวทำให้มันเสียไวสึกไวอะไรเงี้ยนะครับ ก็มาดูกันครับผมว่า เวลากลึงแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ก็ จัดไปเลยนะครับกลึงทิ้งเลยหนึ่งมิลนะครับ นี่ครับ อ่าลบคมเรียบร้อยนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ จากที่กลึงนะครับ เศษนะครับ มันก็ไม่ติดแท่นกลึงนะครับ ผมเพราะว่าอะไรรู้ไหม ดูอย่างอันนี้นะปุ๊บอ่าเนี่ย อันนี้มันดูดติดนะครับ เพราะว่าเหล็กตัวเนี้ยมันเป็นเหล็กธรรมดา นะครับเหล็กธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่ที่ มันเอาอะไรไปวางแล้วมันดูดได้เนี่ยนะ ดูดได้เนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีแม่เหล็กอยู่แล้วเขาเอาแผ่นสังกะสีเนี่ยล้อม เพื่อที่จะทำเป็นไดนาโมนะครับ ปั่นกับขดลวดทำให้เกิดกระแสไฟได้ นะครับ แล้วแถบเหล็กนี่นะครับ ทำไมมันถึงวิ่งผ่าน pulser แล้ว pulser มันมีประกายไฟออกมาได้ อ่ามันไปแปลง ใส่กล่อง ซี ดี ไอ มาออกคอยยังไงนะครับ ก็คือแถบตรงเนี้ยมันจะสูงกว่าตรงอื่นน่ะก็คือว่าล้อ pulser นะครับ จะจับล้อแม่เหล็กสัญญาณไฟนะครับ ก็คือมันจะจับได้ไม่ไกลนะครับ pulser มันจะจี้ตรงเนี้ย นะครับ เวลาตรงเนี้ยวิ่งผ่านนะครับผม ปุ๊บนะครับ ไฟมันก็จะออกตั้งแต่ตรงเนี้ยยันถึงตรงนี้เลยนะครับ pulser ล้อแม่เหล็กนะครับผมอ่ามันก็จะไม่จับตรงอื่นนะครับ แต่นะครับ ในทางเดียวกัน อันนี้คิดแบบสนุกสนุกนะ เราไม่ใช้แถบนี้นะครับผมอ่ะไม่ใช้แถบนี้เลื่อน pulser ลงมานะครับ มาจับตรงนี้นะครับ มาจับตรงนี้เลยนะครับผม เวลาสตาร์ทนะครับ ไฟมันก็จะออกตลอดเลย นะครับ มันก็จะแปลงสัญญาณไม่ได้นะครับ ไฟมันก็จะจุดตลอดเลย รถมันก็จะวิ่งไม่ได้นะครับผมก็ลองดูนี่ก็ได้ ตัดออกไปสักครึ่งหนึ่งแล้วไปใส่ดูนะครับ รถมันก็จะเพี้ยน มันก็จะจุดไวหน่อยนึง อ่าตัดตัดหน้าก็จะจุดช้านะครับ แต่ปิดที่เดิม ถ้าตัดหลังนะครับ ก็จุดที่เดิมแต่ปิดไวนะครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้ล้อแม่เหล็กเลย นะครับ เลื่อน pulser ลงมาชิดนี่เลยนะครับ มันก็จะจุดตลอดเลย นะครับ เพราะว่า แถบตรงเนี้ยมันก็คือแถบเหล็กธรรมดานี่แหละ แต่มันเป็นสัญญาณได้ยังไงก็คือมีแม่เหล็กฝังอยู่ข้างในเหล็กนี่ไง นะครับแล้วตัวที่จับเนี่ย pulser เนี่ยมันก็คือแม่เหล็กเหมือนกัน นะครับแม่เหล็กกับแม่เหล็กนะครับผมมันก็ เกิดสัญญาณไฟได้นะครับส่งไปแปลงที่กล่องก่อนนะครับกล่อง ซี ดี ไอ นี่ก็เก่งนะครับแปลงสัญญาณไฟได้นะครับมาออกคอยจุดระเบิดเป็นจังหวะได้นะครับมามาดูการกลึงต่อครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับจึงมีการแต่งแถบแม่เหล็กกันนะครับ บางคนบอกว่าแถบสั้นแถบยาวนะครับอันนี้ก็ มันอยู่ที่ช่วงจุดระเบิดว่าเราต้องการจุดช่วงไหนมากกว่านะครับผมอ่า ถ้าเราทำยืดชักเยอะนะครับแล้วก็ ให้มันจุดเยอะตามช่วงชักก็ได้หรือว่าจะจุดเท่าเดิมก็ได้นะครับไปหาตรงอื่นเอาก็ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นความรู้ที่ผมเข้าใจนะเอามาบอกกันนะครับมาแบ่งปันกันนะครับ นี่ครับก็ในการกลึงนะครับ เราจะ อ่ากลึงตั้งแต่หัวไปหมดท้ายเลยไม่ได้เราต้องเว้นแถบไว้นะครับแถบเนี่ยเว้นไว้เพื่อที่ผมบอกแหละเอาไว้จุดระเบิดนะครับผมเอาไว้เป็นสัญญาณในการ ผ่าน pulser นะครับจุดระเบิดนะครับ การให้สัญญาณนะครับผมอ่า อันนี้ก็ กลึงออกครับเงาแวบเลย นี่ครับก็ล้างออกนะครับ ล้างออกนะครับมิลเดียวนะครับเส้นรอบวงมิลเดียวมันก็ได้เกือบประมาณ ถ้าลูกขนาดนี้นะครับ น่าจะประมาณ สามสี่ กรัมได้อยู่ครับเหล็กที่กลึงออกไปนะครับนับวัดกันเป็นกรัมเลยนะครับ รถพวกนี้ก็มีผลเยอะนะครับกลึงออกนะครับ ครึ่งมิลมิลก็มีผลนะครับเพราะว่ามันใช้เม็ดตุ้มน้ำหนักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อย่างตุ้มน้ำหนักเนี่ยเราไล่เม็ดนะครับ เพี้ยนไปแค่กรัมเดียวรถก็วิ่งเปลี่ยนแล้วครับผม อ่านี่นะครับก็ สรุปว่านะครับเศษที่กลึงก็เข้าไปอยู่ในนี้หมดเลยนะครับก็ไม่ใช่ปัญหาครับแค่ดึงออกนะครับผมก็หลุดแล้วนะครับผมอ่าส่วนมากส่วนใหญ่มันจะเป็นเส้นนะครับผมเหล็กที่กลึงออกมานะครับ ส่วนที่เป็นผงๆนี่ก็คือมันดูดขี้กลึงขึ้นไปนะครับผมเวลา มันสวิงนะครับนี่ครับก็ลมเป่าก็ออกแล้วหลุดแล้วนะครับ ก็สนใจนะครับส่งมากลึงได้นะครับ ไม่ถึงสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะครับผมนี่ครับ แถบสัญญาณยังอยู่นะครับแต่ว่าได้ความเบาเพิ่มขึ้นมานะครับความพลิ้วเพิ่มขึ้นมานะครับรุ่นนี้จานไฟจะคว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ mio แล้วตรงนี้ก็เป็นใบพัดนะครับผมอ่าถ้าใครอยากได้หนักก็แปะเหล็กถ่วงเข้าไปแล้วก็ทำรูยึดใบพัดใหม่ก็ได้นะครับ แต่ก็ส่วนมากจะชอบเบากันไม่ค่อยชอบหนักหรอกครับ นี่ครับส่งมาได้นะครับผมวันนี้สองลูกเท่านั้นนะครับนัดลูกค้าไว้สิบนาทีมารับนะครับผม